สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
มา วันนี้เรามาทำการบ้านกัน เพราะว่าวันนี้คือวันศุกร์ลูกวันศุกร์ที่เท่าไหร่คะ
วันศุกร์ที่ 13
เดือนอะไร
เดือนมิถุนา
พศ
2568
มาเริ่มกันเลยลูก ตัวแรกคือ PSL Time Frame Day เป็นไงบ้าง
ตัวนี้เป็นขาลง สโตแตกขึ้น เหยียบเส้น
ขาลงตัวนี้ทำไมเล่นได้ลูก
เพราะเรายก
ถูกต้องลูก มันยกแล้วลูก เนี่ยดูซิไหม อ่ะ อันนี้มีการหลุดแล้วดึงกลับมายืน แล้วก็ยกแล้วเนี่ย แล้วก็ยืนอยู่บน EMA ด้วย ตัวนี้ถ้าเราเข้าแถวนี้ stop อยู่ตรงไหนลูก กี่บาทคะ stop loss กี่บาทคะ
6.2
ถ้าเรามีของล่ะ take profit ตรงไหน ขอเป้าหมายลูก take profit เป้าแรกอยู่ตรงไหนคะ
6.75 บาทค่ะ
แล้วถ้าเบรกได้ล่ะ ขออีกหนึ่งเป้าสิ กี่บาทคะ
7 บาท
7 บาท แต่ก่อนหน้านี้มันจะมีตรงนี้นะ เส้น EMA สีแดงคือ EMA เท่าไหร่
200
EMA 200 อยู่ที่ราคา 6.9 ตรงนี้เราอาจจะเป็นจุด take profit จุดที่ 2 ก็ได้คือ 6.9 นะ ตัวถัดไป TOP ลูก Time Frame Day ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ดูซิหนูเห็นอะไรบ้างลูก
ไซด์เวย์ สโตแตกขึ้น เหยียบเส้น
หนูเห็น sideway ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย sideway อย่างนานเลย sideway แล้วช่วง sideway เนี่ยมันอยู่ในช่วงขาลงด้วยนะ ขาลง sideway แต่ตรงเนี้ย มันขึ้นมาเหยียบเหนือเส้นแล้วใช่ไหม Stoch ขึ้นแล้วด้วย ตัวนี้เข้าได้ยังลูก
เข้าได้แล้ว
Stop loss อยู่ตรงไหน กี่บาทคะ
27.4
เป็น 27.5 เนี่ย ตรงเนี้ยหนูเห็นไหมลูก มันคือเส้น EMA ซึ่งตัวเนี้ยเป็นขาลงแต่ว่ามันเริ่มขึ้นมาอยู่เหนือเส้นแล้วก็มีการยกแล้ว เนี่ยจากการ sideway กลายเป็นเริ่มยกตัว sideway กรอบของเขาคือ 26.5 แต่ตอนนี้เขาขึ้นมาอยู่เหนือกรอบ sideway แล้วก็มาย่ำอยู่ตรง EMA สีเหลืองคือ EMA เท่าไหร่ลูก
89
เพราะฉะนั้นเราจะใช้ EMA ตัวนี้แหละเป็นจุด stop loss ของเรานะ ถ้ามีของล่ะ take profit ตัวไหน เป้าหมายลูก ตรงนั้นคือเส้น EMA สีแดง แต่ก่อนจะถึงเส้น EMA สีแดง มันจะมีด้านซ้ายมือหนูดูสิลูก มันจะมีด้านซ้ายมือลูก แนวต้านอยู่ตรงไหนก่อน ตรงนั้นใช่ลูก ตรงนั้นกี่บาทคะ
32 บาท
เอาตรงนี้แหละเป็นเป้าหมายของการ take profit เรานะคือ 32 บาท ตัวถัดไปคือ BCP ตัวนี้เป็นไงบ้างลูก
ตัวนี้เป็นขาขึ้น สโตตัดขึ้น เหยียบเส้น
ถ้าเราเข้าแถวนี้ stop loss ตรงไหนลูก กี่บาทคะ
36.3
เป็น 36.25 นะลูก เป็น stop loss ของเรา แล้วก็ถ้าเรามีของล่ะ เป้าหมาย take profit อยู่ตรงไหน กี่บาทคะ
38.5 ค่ะ
ถ้าผ่านเป้าแรกลูก ม้าขอเป้าถัดไป เดี๋ยวม้าขอบีบกราฟนิดนึงนะ ให้หนูเห็นด้านซ้ายมือ เป้าถัดไปตรงกี่บาทคะ
39.6
เอาเป็น 39.5 นะคะ ตรงนี้ เปลี่ยนตัว เป็น DELTA ลูก Time Frame Day เป็นไงบ้างตัวนี้
ตัวนี้เป็นขาขึ้น สโตตัดขึ้น เหยียบเส้น
เข้าได้ยังคะ
เข้าได้แล้ว
ถ้าเราจะเข้าแถวนี้ stop loss ล่ะ อยู่ตรงไหน กี่บาทคะ เดี๋ยวนะม้าจะขยายนิดนึง มันเล็กไปหนูไม่ค่อยจะเห็น อ่ะคราวนี้ตรงไหนดูอีกทีนึง เราจะเอาตรงเส้น EMA กี่บาทลูก ตรงเส้น EMA ลูกเงินนั้นต่ำไป
97.5
คราวนี้ถ้าเรามีของล่ะ take profit ตรงไหน เป้าหมาย กี่บาทคะ
110
110แล้วถ้าเบรกได้ล่ะ ขออีกเป้านึง ต่ำมาหน่อยหนึ่งลูก ดูด้านซ้าย กี่บาทคะ
115
115ตัวสุดท้ายแล้ว เป็น DR นะ GOLD19 ตัวนี้ Time Frame Day เป็นยังไงบ้าง
เป็นขาขึ้น สโตแต่ขึ้น เบียดเส้น
เข้าได้ยัง
เข้าได้แล้ว
Stop loss อยู่ตรงไหน กี่บาทคะ
10 บาท
10 บาท 10 บาทไปเลย ถ้ามีของล่ะ เป้าหมายที่ว่าปิด อันนี้มีแค่เป้าเดียวลูก กี่บาทคะ
10.7 บาท
โอเค เรียบร้อย วันนี้ก็ทำการบ้านทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะ อ่ะ มา ฝากบอกอะไรพี่ๆบ้าง
ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง จะได้คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลินซีรีส์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย